สถานที่จัดมิสแกรนด์ไปแล้วโดยปริยายนะครับ ปีนี้เป็นปีที่ สอง ครับแต่บอกเลยว่าปีนี้เวทีนะครับ พวกกราฟิกต่างๆนะครับ ความเราอยากทำเอาใจนะครับการท่องเที่ยวเลยนะครับ พอหลังจากโควิดมานะครับ เราก็อยากจะฟื้นฟูเป็นส่วนหนึ่งนะครับ ในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจนะครับ ในเรื่องของการท่องเที่ยว ก็คือของดีในปีนี้คอนเซปต์ของเรานะครับ ก็คือความงามใต้ท้องทะเลนะครับ ก็สิ่งมหัศจรรย์ต่างๆ วันนี้รับชมกันได้เลยว่าใต้ท้องทะเลนะครับของเมืองประจวบจะมีอะไรบ้าง เรามีทะเลสวยๆนะครับที่ถ่ายทำ วี ที อาร์ นะครับสาวงามเราไปลงทะเลมาแล้วนะครับ ทะเล สามร้อย ยอดนะครับในจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ของเรานะครับแต่ปีนี้ติดตามชมนะครับ แล้วก็สถานที่นะครับสปอนเซอร์หลักของเรานะครับก็คือห้าง Bluport นั่นเองนะครับก็สนับสนุนสถานที่ทั้งหมดเลยนะครับรวมถึงคลินิกนะครับ เอส แอล เค คลินิกนะครับก็ดรกวางนะครับก็เป็นผู้สนับสนุนเรื่องความงามอ่านะครับรวมถึงมีร้านอาหารอีกหลาย ๆ ร้านนะครับแล้วก็ที่พักนะครับเอ่อก็เป็น Black Mountain Pool Villa นะครับแล้วก็จะมีอ่าปราณบุรีคาบาน่าด้วย ก็ฝากไว้ด้วยครับวันนี้ปีนี้ทีมเรามาจัดเต็มแน่นอนครับ
ครับ แล้วก็พูดถึงที่ว่าแขกรับเชิญแล้วก็คณะกรรมการวันนี้นี่คือเตรียมความพร้อมมาเรียบร้อยแล้ว
ครับแขกรับ
อ่าตัดสินใจยากไหมฮะวันนี้มันจะมีผู้ประกวดของทางสมุทรปราการทั้ง สิบสอง คน
อ่าโอเคครับวันนี้นะครับเราก็จะมีผู้เข้าประกวดนะครับ สิบสอง คนของเรานะครับ ปีนี้ก็สวยหมดเลยทุกคนนะครับของประจวบคีรีขันธ์เรานะครับสวยหมดเลยแล้วกรรมการกรรมการจะเป็นผู้ใหญ่นะครับในจังหวัด เพราะว่าประจวบคีรีขันธ์เนี่ยอำเภอหัวหินเนี่ยครับก็คือเราเฟ้นหาสาวงามนะครับที่มาร่วมงานทำงานด้วยกันนะครับในอำเภอเพราะว่าผู้ใหญ่มาเยอะเลยครับปีนี้เดี๋ยวติดตามชมกันนะครับขั้นตอนผู้ใหญ่เยอะมากรับรองว่าใครมงประจวบคีรีขันธ์ปีนี้อบอุ่นแน่นอนนะครับมีผู้ใหญ่รักผู้ใหญ่เอ็นดูแล้วก็ต่อยอดได้แน่นอนครับ
ครับ แล้วพูดถึงมิสแกรนด์ลูกสาวด้วยครับผม
ลูกสาวบ้างให้แนะนำตัวกันบ้างอ่ะให้แนะนำลูกสาวบ้าง
สวัสดีค่ะ พันเจสิตานะคะ มิสแกรนด์สมุทรปราการ สองพันยี่สิบสี่ ค่ะ
อ่าหนูได้
สวัสดีค่ะ น้ำมนต์นะคะ ชนิดาภาบุญเอี่ยมค่ะ มิสแกรนด์ประจวบคีรีขันธ์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีค่ะ รถเบนซ์นะคะ สุภาพรยมรักค่ะ มิสแกรนด์สมุทรปราการปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ
สวัสดีนะครับมิกนะครับพงศกรเอี่ยมประถมผู้จัดการกองประกวดมิสแกรนด์สมุทรปราการและประจวบคีรีขันธ์ครับ
โอเคครับก็ฝากทีมทำงานจริง
ครับ
ๆ แล้วยังมีนะครับพี่ทิยาอีกคนหนึ่งนะครับอ่าพี่ทิยานะครับก็เป็นผู้จัดการกองประกวดเดี๋ยวอาจจะเจอพี่เขาบนเวทีนะครับ ตอนนี้กำลังไปเคลียร์แล้ววันนี้นะครับก็จะมีนะครับน้องอุ้มนะครับทวีพรพิมพ์จำรัดมานะครับ น้องมีมีมานะครับ แล้วก็น้องมีนามาอีกหลายคนเลย และเดี๋ยวเราขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะถ่ายรูปสปอนเซอร์ผู้ใหญ่กัน ขอบคุณนะคร
ขอบคุณครั
บ
บ